ดูครับ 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 เป็นปลากระสงนะครับ เจิกเจิกนะครับ ใช้วิธีการเจิกนะครับ เปลี่ยนเหยื่อ มันดูดใต้น้ำเบาๆเลยครับ เนี่ย เต็มปากเลย นี่ครับ เห็นหรือเปล่า มัน <laughs> ไม่ขยับเลย นี่ครับ ไม่ขยับเลย เป็นกระสงครับ อันนี้เป็นคอกนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อย นี่ นี่ครับ เป็นปลากระสงแม่คอกนะครับ ไซส์ใหญ่เลย น่าจะห้าขีดได้ครับตัวเนี้ย โอเค นิ่งเลยครับ ไม่ค่อยขยับเลย โอเค เดี๋ยวผม จะปลดแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยเขาคืนนะครับ เพราะว่าคอกเขาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ กระสงแม่คอกนะครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ เห็นหรือเปล่า แสงมันแรงนะครับ นี่ครับ อาจจะห้าหกขีดได้ครับ กระสงแม่คอกครับ โอเค เดี๋ยวจะปล่อยเขานะครับ โอเคครับ นี่ เดี๋ยวมาปล่อยนะครับ คอกเขาอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ คอกเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย อยู่ใต้ใบบัวเนี่ย อาจจะไม่เห็นนะครับในกล้อง เดี๋ยวปล่อยให้เขากลับไปเลี้ยงลูกนะครับ นี่ ไป โอเค เดี๋ยวเขาก็จะตามไปหา คอกเขาเองนะครับ ไป ส่วนเราลุยต่อครับ ดูว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่า โอเคครับ ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับ แต้มเดียวครับ เป็นกระสงแม่คอกด้วยนะครับ ก็ ปล่อยเข้าไปเลี้ยงลูกเรียบร้อยนะครับ เสียเวลากับฝนไปตั้งสองชั่วโมงนะครับวันนี้ครับ น่าเสียดาย มีเวลาตีแค่ชั่วโมงกว่า ประมาณประมาณนี้ครับ ก็ได้แต้มหนึ่งก็ยังดีนะครับที่ไม่แห้ว ก็ยังไงก็เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ